รถเร็ว หนึ่งหกเก้า นะครับ ล่าช้า สอง ชั่วโมงเศษกำลังจะเข้าสถานี Banpong นะครับ ล่าช้า สอง ชั่วโมงเพราะหัวรถจักรชำรุดที่ศาลายาครับ เราเปลี่ยนหัวรถจักรใหม่นะครับ และกำลังจะเข้าสถานี Banpong อ่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถเข้าเทียบชานชาลาสถานี Banpong นะครับรถเร็วขบวนหนึ่งหกเก้านะครับต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลานะครับ ท่านผู้โดยสารมีตั๋วที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านเดินข้ามทาง รถไฟทางด้านขวามือของท่านนะครับเพื่อไปรอขึ้นรถในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่นะครับซึ่งอยู่บริเวณตรงข้ามกับสถานีด้านขวามือของท่านนะครับ สถานี Banpong ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
นั่นสิฮะ ฝนก็กระหน่ำลงมาแล้วนะฮะ ไปไปแล้วมารับ
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ แต่ระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ เร็วขบวนหนึ่งหกเก้านะครับต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลานะครับ รถเร็วขบวนหนึ่งหกเก้านะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี โพธารามราชบุรีปากท่อเพชรบุรีเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและโอกาสเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่าน ขอขอบคุณครับ